ท่าอากาศยานเลยสวัสดีค่ะ ท่าอากาศยานเลย ยินดีต้อนรับสู่เมืองเลย เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวเมืองสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงความสะอาดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะถึงแล้วค่ะเมืองเลยค่ะ สนามบินเลยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปหาอะไรรับประทานกันนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปที่เชียงคานค่ะ ค่ะถึงแล้วค่ะ Google Map พามาร้านนี้นะคะ Google Map พามาร้านข้าวเปียกลานชัยค่ะ เดี๋ยวไปทานกันนะคะ ค่ะอาหารที่สั่งมาก็จะมีอันนี้เป็น ปากหม้อยวนนะคะ ปากหม้อยวนเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้มค่ะ ปากหม้อยวนแป้งบางๆค่ะ แล้วก็ ข้าวเปียก หรือก๋วยจั๊บยวนนะคะ เส้นเหนียวนุ่มเลยค่ะ เสิร์ฟมา ก็จะมีสั่งเป็นเกาเหลาหมูค่ะ เกาเหลาหมู แหนมเนืองค่ะ สั่งเป็นแหนมเนืองมานะคะ ชุดเล็กนะคะ แล้วก็จะมีปังยวนค่ะ อันเนี้ยค่ะที่อยากทานมากๆ เสิร์ฟมาแป้งกรอบมากเลยค่ะ เสิร์ฟมาร้อนๆแป้งกรอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาทานกันเลยนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาทานกันค่ะ ค่ะ จุดแรกที่เรามาเที่ยวกันนะคะ ก็คือสกายวอล์กนะคะ สกายวอล์กเชียงคานนะคะ สกายวอล์กก็ตั้งอยู่ที่ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ ค่ะ ณ บริเวณตรงนี้ก็จะมีแม่น้ำเหืองนะคะ ที่ไหลมาจากอำเภอท่าลี่ค่ะ เป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่างสปป.ลาวกับไทยนะคะ ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขงณจุดตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ด้านหลังก็จะมีพระพุทธรูป องค์ใหญ่ค่ะ คือพระใหญ่นะคะ พระใหญ่ภูคกงิ้วนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรนะคะ มีอยู่ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวมาสักการะกันนะคะ นี่เปิดให้เข้าชมทุกวันนะคะ เปิด 7 โมงเช้า ปิด 6 โมงเย็นค่ะ การขึ้นมาก็จะมีรถรับส่งนะคะ ใครขับรถมาก็จะมีที่จอดรถไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมีรถรับส่งขึ้นมา ค่าบริการก็ท่านละ 60 บาทนะคะ รวมกับรองเท้าที่มาเดินบนพื้นกระจกเนี่ยค่ะ กันลื่นนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นพื้นกระจกนะคะ เนี่ยค่ะ มองลงไป จะสูง เราอยู่เหมือนเราอยู่ที่สูง เหมือนเราอยู่ในอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกลัวอย่ามองพื้นนะคะ ให้มองไปไกลๆนะคะ มันน่ากลัวค่ะ จริงๆภูเขาทางนี้สวยมากเลยค่ะ แต่ว่ามันย้อนแสงอะค่ะ ถ่ายยากมาก สวยมากเลยภูเขาฝั่งโน้น ภูเขาฝั่งนู้นคือสวยจริงๆค่ะสวยมาก ดูอีกครั้งค่ะภูเขา เห็นไหมคะสวยมาก แต่มันเป็นภาพย้อนแสงอะค่ะ แต่ก็สวยนะ เมื่อกี้ไปเดินมาแล้วค่ะ อย่ามองข้างล่างมองข้างล่างไม่ได้เสียวมากค่ะ เห็นเสาไหมคะเนี่ย ถ้ามองไปข้างล่างคือเสียวค่ะ เป็นกระจกอะค่ะ เมื่อกี้ไปเดินมาแล้วต้องมองไปไกลๆจะได้ไม่น่ากลัว ถ้ามองไป บนพื้นสะพานค่ะเป็นกระจกมองเห็นข้างล่าง สูงมันก็จะน่ากลัว เพราะฉะนั้นเวลาเดินก็เดินมองไปไกลๆนะคะ มองแม่น้ำโขงไปมองฝั่งประเทศลาวไปจะได้ไม่น่ากลัว ตอนนี้ลมพัดค่ะ อากาศดีแต่ว่าอย่าอยู่กลางแดดนะคะมันจะร้อน อยู่ในที่ร่มเนี่ย เย็นสบาย ค่ะ พระใหญ่ภูคกงิ้วนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรนะคะ ที่ให้นักท่องเที่ยว มาสักการะบูชากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป กราบ ท่านนะคะสักการะท่านค่ะ ค่ะการสักการะพระใหญ่ก็จะมี ใบสีนะคะคนละ2อันเล็กๆนะคะซึ่งชาวบ้านก็จะมีวางไว้อะค่ะ ก็ทำบุญตามแต่ศรัทธานะคะเนี่ยค่ะสองคนละ2อันนะคะแล้วก็มีธูปเทียนค่ะ มาบูชาสักการะนะคะ แล้วก็มีคาถาค่ะมีคาถาไว้ให้นะคะ เราก็สวดบูชาไปนะคะ ค่ะรถที่เราเห็นนั้นนะคะ เป็นรถที่บริการพาเราขึ้น และลงนะคะ ก็จะเสียค่าบริการคนละ 60 บาทนะคะ จะรวมทั้งรองเท้าค่ะ สำหรับสวมเพื่อจะเดินบนกระจกอะค่ะ กันลื่นนะคะ เนี่ยค่ะ ทางลงขึ้นลงจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นโค้งหน่อยคดเคี้ยวหน่อยนะคะ เขาจะไม่ให้เรานำรถขึ้นมานะคะ จะมีลานจอดรถไว้ข้างล่างนะคะ ให้จอดข้างล่างค่ะ ทางก็จะคดเคี้ยวนิดหน่อยนะคะ ค่ะนี่เรามาถึงที่เชียงคานกันแล้วนะคะ อันนี้มาเดินตรงถนนเป็นถนนที่เลียบ ริมแม่น้ำโขงนะคะ เลียบชายฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ เดินเล่นค่ะ ชมวิวสวยงามเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศแม่น้ำโขงนะคะ ตอนเย็นค่ะ ไม่มีแดดแล้วค่ะ อากาศไม่ร้อนแล้ว ถ้ามีแดดมันร้อนแดดอะค่ะ อากาศดี ดูบรรยากาศริมฝั่งโขงนะคะ จะมีทางเดิน อันนี้เห็นต้นกล้วยที่สูงมากเห็นไหมคะ สูงสูงเนี่ย กล้วยอะไรใครรู้จักไหมคะ ต้นสูงมากเลย ที่พักตรงนั้นเลยค่ะ พักละเชียงคาน ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินที่ถนนคนเดินกันนะคะ มาแล้วต้องไปให้ถึงค่ะ ถนนคนเดินเชียงคานนะคะ เดี๋ยวไปเดินกันเลยค่ะ มองท้องฟ้าไปทางโน้นสวยมากเลยค่ะ ที่ถนนคนเดินเชียงคานนะคะ แต่มองท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าสวยสวย ไปดูบรรยากาศถนนคนเดินเชียงคานนะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าสวยอ่ะ <laughs> ท้องฟ้าสวยมาก ถนนคนเดินสวย ที่พักสวย ค่ะ เดินมาสักพักก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะ เลยซื้อกุ้งเสียบมา กุ้งเสียบไม้นะคะ กุ้งตัวเล็กๆ กุ้งน้ำจืดนะคะ เห็นเขาขายเยอะๆ ลองซื้อดูนะคะ ทานดูมีน้ำจิ้มด้วยค่ะ ซื้อมาแล้วก็มาสั่งอาหารที่ร้านครัวยุ้งข้าวเชียงคานนะคะ ในระหว่างที่นั่งรออาหาร ก็ชิมกันไปเลยค่ะ กุ้งเสียบไม้ค่ะ กุ้งตัวเล็กเป็นกุ้งน้ำจืดนะคะ มีน้ำจิ้ม ซีฟู้ด ก็ชิมกันไปก่อนค่ะ ชิมรอค่ะ รออาหารนะคะ ที่ร้านครัวยุ้งข้าวเชียงคานค่ะ กุ้งเสียบไม้เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ ตัวเล็กๆ มีน้ำจิ้มด้วยค่ะ อาหารมาแล้วเรามาทานกันค่ะ ค่ะ อิ่มแล้วก็เดินกันต่ออีกค่ะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ เริ่มมืดคนก็เริ่มเยอะนะคะ เดินกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ของขายละลานตาดีค่ะ ค่ะ ผ่านมาร้านนี้ก็ลองดูนะคะ เห็นเขาขึ้นป้ายว่า รับบัตรคิวค่ะ และคนก็ยืนรอเยอะค่ะ ก็ลองดูค่ะ เป็นบัวลอยไข่เค็ม แล้วก็อันนี้เป็นบัวลอยเย็นค่ะ รสชาติก็ ก็ไม่ถึงกับว้าวนะคะ ก็ทานได้ค่ะ ค่ะ ทานกันไปอิ่มเลยค่ะ ค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะคะ ค่ะ มาตักบาตรข้าวเหนียวกันนะคะ อันนี้6 โมงค่ะ ลงมานั่งรอได้เลย เขาจะมีจัดชุดไว้ให้นะคะ ทางที่พักก็จัดชุดไว้ให้ค่ะ เราก็ลงมานั่งรอกันนะคะ รอพระมาบิณฑบาตค่ะ นั่นค่ะ ท่านกำลังเดินมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่บาตรข้าวเหนียวกัน ตักบาตรข้าวเหนียวกันนะคะ ก็จะมีถุงมือให้ค่ะ ให้เราหยิบข้าวเหนียว หยิบขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องปั้นเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ส่วนอาหารนั้นทางชาวเชียงคานก็จะนำไปถวายทีหลังนะคะ เรียกว่าจังหันไปจังหันนะคะ คือไปถวายพระค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากชม EP ต่อไปนะคะ มีต่อนะคะ ยังไม่จบนะคะ ฝากติดตามให้ด้วยค่ะ กดติดตามด้วย ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ